อ้าวสวัสดีค่ะกลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ เมื่อวานนั้นลงคันเบ็ดไปแล้วนะคะยังไม่ทันได้จับคู่รอกเลยคันก็จะหมดแล้วนะคะไม่ได้ไม่ได้นะคะตั้งปณิธานไว้แล้วว่าจะต้องลงชุดให้ครบนะคะให้ลูกค้าจัดได้นะคะอันนี้จะเป็นชุดสำหรับงานหน้าดินนะคะ ตกปลาบึกก็ได้ลงทะเลก็ได้ในราคาย่อมเยานะคะลูกค้าบอกว่าอยากได้ชุดอัดบึกลงทะเลครับพี่พกง่ายๆเอาแบบมินิมอลก็พอนะยังไม่ต้องถึงกับแบบ ราคาโดดอะไรอย่างเงี้ยอยากเอาเป็นชุดแบบเอ้ยปีใหม่ได้ออกทะเลบ้างแล้วกลับมาเอามาเข้าแบบ บึงมารวยบึงทั่วไปอย่างเงี้ยปลาไซส์40-50 โลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากได้ชุดแบบ rate แตะ 5,000 ใช่ไหมหนูก็แนะนำเจ้าชุดนี้นะคะก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ทางร้านขายดีนะคะนี่น็อกแต่งอย่างหล่อนะคะคัน OKUMA SIMILAN ปี 2020 นะคะ6ฟุตต่อโคนนะคะ weight PE 4-8 แต่ถ้าเป็น weight N เนี่ยเขาจะตีมาที่ 50-100 นะคะ ไกด์เป็น guide fix นะคะไม่ถึงกับตีฟูจิแต่ว่าเป็นเกรดทนน้ำเค็มนะคะเป็นคันทะเลไม่ต้องกลัวนะคะแต่เดี๋ยวจะมาลองดูว่า มันแข็งไปไหมหลายๆคนพอเจอราคานี้อาจเจอ weight นี้อาจจะตกใจว่าแบบเอ้ยแข็งไหมพี่เดี๋ยว ดูไปเรื่อยๆนะคะเจ้าคันนี้นะคะมี signature arm นะคะก็คือตัวแปะนิ้วนะคะอย่างที่เคยทำคลิปไปแล้วว่าหล่อมากนะคะเขาจะมีบากล่องนิ้วไว้ให้นะคะเวลาเรางัดอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ลื่นมือนะคะก็จะเป็นอีก signature หนึ่งที่หนูบอกว่ามีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะแล้วก็ตูดเป็นแบบตูดแฉกนะคะใส่มาให้แล้วพร้อมตัวครอบนะคะเจ้าตัวครอบเนี้ย ถ้าบางคนกลัวมันหลุดบ่อยๆก็อย่างที่บอกคลิปที่แล้วนะคะถ้าไม่ได้ใช้ก็เอากาวสองหน้าบางๆติดข้างในแล้วก็ติดตัวนี้ทับเข้าไปมันก็จะไม่ค่อยหลุดนะคะ เอาไว้ปักขาเวลางัดปลานะคะเข้าบึงสำราญได้เหมือนกันนะคะชุดนี้แต่ว่าก็ขออยู่ประมาณสักแบบ 30-40 โลนะคะแต่ถ้าใหญ่กว่านั้นอ่ะเราเปิดเบรกสู้เขาหน่อยคือตั้งคันงัดตั้งคันงัดนะคะ คันเบ็ดมันได้อยู่แล้วสินะ ใช่ไหม โอคุมาซิมิลันนะคะบอกเลยว่าแบงค์เดียวกันไม่ว่าจะซิมิลันอันดามันนะคะมันแบงค์เดียวกันหมดนะคะแต่เจ้าตัวนี้ราคามันน่ารักสุดนะคะหนูก็เลยคิดว่าเอ้ยในเมื่อเราเทียบคุณภาพเนี่ยเอาคุณภาพมาให้ลูกค้าดีกว่าจับต้องได้ในราคาที่ประหยัดลงสักคันละ400 บาท เอาไปใส่เป็นรอกดีกว่านะคะประกบคู่กับเจ้ารอก WEEBASS IRON นะคะเบอร์ 5,000 นะคะโอ้โห ลื่นสะใจนะคะราคาก็น่ารักนะคะแขนเป็นแบบเกลียวนะคะ5ลูกปืนบวก1สแตนเลสนะคะ5ลูกปืนสแตนเลสบวก1นะคะซึ่งมันก็เพียงพอต่อการแบบความลื่นที่ลื่นหัวแตกอยู่แล้วนะคะขาลอกนะคะตรงนี้คือจุดพีคของเขานะคะขาลอกเนี่ยให้มาแบบเดียวกับพวกแบบรอกแพงๆของพวกเทนเพอร์ทรงเพอร์ซูตตัวละ 2,000 กว่าบาทแต่เจ้าตัวเนี้ย ราคาหลักพันต้นๆรอกนะคะอยู่ 1,090 บาทคันอยู่ 1,690 บาทนะคะแต่เราจัดชุดโปรโมชั่นเนี้ยพร้อมค่าส่ง EMS แถม N ไปให้เนี่ยพร้อมส่งนะคะอยู่ที่ 2,950 บาทนะคะลูกค้าสามารถแบบได้ชุดนี้ไปอยู่ที่บ้านได้เลยนี่ใกล้ปีใหม่นะคะลูกค้าก็จะโทรมาเยอะแต่ช่วงนี้ต้องขออนุญาตนะคะดูอย่างข้างหลังหนูแต่ตู้นู้นนะคะ เกือบหมดแล้วนะคะของทุกอย่างเกือบหมดแล้วนะคะใครที่ยังคิดว่ารอสิ้นปีนะคะหนูบอกเลยว่ามาแล้วคุณอาจจะเจอตู้เปล่านะไม่เหลือแล้วก็มีนะคะ มาดูรอกนะคะรอกสลับซ้ายขวาได้นะคะเบรกค่อนข้างใหญ่เจ้าตัวนี้จะเป็น V-Bass Iron นะคะปี 2021 นะคะ โมเดลนี้ก็คือสีมาตรฐานนะคะแดงทองเป็นสีไอรอนแมนนะคะ ขออนุญาตซ่อนก่อนได้ไหมโทรศัพท์เนี่ย ขออนุญาตซ่อนหน่อยนะคะเพราะว่าเสียงลั่นมาก น็อปเป็นน็อปแต่งนะคะแต่ว่าเป็นแต่งทรงกึ่ง slim ก็จับง่ายนะคะข้อดีของน็อปทรงเนี้ย ก็คือเวลาเราตีเนี่ย น็อปมันจะไม่สับไม่ใช่ T-bar นะคะมันจะไม่สับใส่หน้าเรานะคะข้อดีก็คือตรงนี้ด้วยเปลี่ยนมือหมุนซ้ายขวาได้นะคะเป็นแบบเกลียวนะคะเปลี่ยนตรงนี้ได้นะคะ ลูกค้ามา เจ้าตัวนี้นะคะก็อย่างที่บอกอ่ะค่อนข้างจะขายดีนะคะน้ำหนักเบานะคะกำลังเบรกสูงแล้วข้อสำคัญคือประกัน รอกเนี่ยมีประกันรับประกันเฟืองให้ด้วยนะซ่อมฟรีอะไรฟรีนะคะนาน1ปีนับตั้งแต่วันที่ส่งครั้งแรกนะคะเพราะฉะนั้นเก็บกล่องไว้ได้เลยเอาไปอัดหดๆนะคะเฟืองตรงเฟืองแตกส่งเข้าบริษัทได้เลย ค่อนข้างจะดูแลดีนะคะกำลังเบรกสูงถึง12กิโลนะ โอ้โหเดี๋ยวนี้แข่งกันทำของดีราคาประหยัดกันมาเยอะมากนะคะกำลังเบรกเพียง12กิโลนะคะหนูบอกเอ้ยกำลังเบรกต้อง12กิโลนะคะถ้าถามว่า ทำไมสู้เพนไม่ได้กำลังเบรกใช่ไหมคะก็ราคารอกเพนน่ะเขา 2,490 แต่ราคาเจ้าตัวเนี้ยมันอยู่ 1,090 บาทพี่คะแบงค์พันหายไป1ใบกำลังเบรกน้อยลงมา10กิโลไม่ใช่หลักใหญ่นะคะตกปลาในระดับ30ถึง50กิโลได้สบายๆนะคะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยบางคนบอกทำไมมันไม่เท่ากันอ้าว แต่แบงค์พันมันหายไปใบหนึ่งนะคะลูกค้านะแบงค์พันหายไปใบหนึ่งนะคะก็บอกกันตรงๆนะคะรอบเกียร์อยู่ที่ 5.5 ต่อ 1 นะคะลื่นพร้อมแขนแต่งแขนเกลียวนะคะน็อปแต่งแขนเกลียว arm ใหญ่นะคะลายโรเตอร์ใหญ่ก็รองรับสาย N แล้วก็สาย PE นะคะอัตรา น้ำหนักรอกเพียง392กรัมนะคะจุสายได้ 0.30 เนี่ย340 เมตรนะคะ 0.30 ได้340 เมตรนะคะ รอกเป็นแบบนี้แกนเป็นแบบนี้นะคะกิ๊กเสียงก็เป็นแบบสปริงนะคะ รอก ดังนิดหน่อยจะไม่ได้ดังกิ้งกลางนะคะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เขาเน้นทนทานเนาะก็ถ้าใครแบบเอ้ยไปแต่งอะไรเงี้ยก็ได้อยู่ตามร้านทั่วไปเขาก็รับแต่งนะคะ50 บาทอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่หนูใช้ตั้งขวดเอานะคะยิ่งตกปลาใหญ่ๆหนูใช้ตั้งขวดแต่ถ้าตกปลาทะเลเนี่ยมันไม่ค่อยมีใครเขาเล่นเสียงดังๆหรอกค่ะเพราะว่ามันไม่จำเป็นนะคะยังไงปลาลากเนี่ยคือเขาจะเอาไอ้กระดิ่งติดหรือว่าไอ้ สายเกี่ยวไว้อยู่แล้วยังไงเราก็เห็นนะคะข้อดีของชุดนี้ก็คือมันเป็นชุดพกพานะคะต่อโคนนั่นเองนะคะลูกค้าหลายคนจะชื่นชอบแนวนี้นะคะ นี่ ความยาวเท่านี้นะคะ2 ศอกนิดๆเวลาเอาเข้ารถเนี่ยมันไว้ท้ายรถได้สบายๆนะคะ คันเบ็ดมาพร้อมซองคันให้อย่างดีนะคะรอกก็ไปพร้อมกล่องนะคะ แล้วเราจะแถมเอ็นเจแปนม้วนละ200 บาทให้ด้วยอีก1ม้วนนะคะเพราะฉะนั้นหนูบอกเลยว่าสั่งครบชุดเนี่ยพร้อมส่งเนี่ยมันจะประหยัดไปอย่างน้อยประมาณ300 บาทนะคะถ้าลูกค้าสั่งครบชุดเนี่ยเพียง 2,950 บาทนะคะเอาเจ้าชุดงานหน้าดินไปเลยนะคะเล่นพวกปลาบงปลาบึกได้นะคะไซส์ 30-50 กิโลนะคะแล้วก็พวกงานทะเลทั่วไปลงท้ายเรือนะคะบางคนไม่อยากจัดชุดแบบ 5-6 พันนะคะหนูเข้าใจนะคะ ทักกันเข้ามาตอนนี้นะคะที่ร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85นะคะอย่างชุดนี้หนูจะเจอประจำที่ช่วง 2-3 วันมาเนี้ยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลูกค้าขอจัดคู่กับ ชุด jig แดงเดือดนะคะก็คือชุด jig นั้นอะ พร้อมรอกเหมือนกันนะคะชุด jig ก็คือไปเล่นงานเหยื่อปลอมใช่ไหมเหยื่อปลอมทะเลนะคะ 2,690 แล้วเขาก็จัดเจ้าชุดนี้ไปอีกชุดหนึ่งในงบแบบ 5,000 หน่อยๆเขาสามารถได้2ชุดนะคะแต่ถ้าสมัยก่อนเนี่ยในงบ 5,000 นี้ได้แค่ชุดเดียวนะคะก็คือชุดหน้าดินอย่างเดียวอันนี้ก็ขอจัดไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้านะคะว่า สั่งกันเข้ามาเยอะแต่มันจะหมดแล้วนะคะไม่ต้องห่วงนะคะไม่เคยเหลือเลยนะคะ สะใจ บอกเลย นะโอเครีบลงคลิปดีกว่าลูกค้ารอแล้วนะคะ